สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ก็ มาหาเลาะป่าพี่น้องมาหาเบิ่งเห็ดแล้วก็หาจิหล่อพี่น้อง ตามเคยพี่น้อง ช่วงนี้ก็เข้าสวรรค์เลยเลยพี่น้อง มาเบิ่งจีหล่อจีหล่อจีโป่งพี่น้อง เห็ดก็สิหมดแล้วพี่น้องเหลือแต่จีหล่อแล้วบัดนี้ เจอแล้วพี่น้อง สิแหกมานบ่โตแรกแหกมานครับว่ะ
ถึงแล้วมีปีกแล้ว
อ่ามีปีกแล้วพี่น้องเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว นี่พี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว ยายนี่ขุดไวเลยพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่ง เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องมีปีกเลย คุ้มสองพี่น้อง คุ้มที่สองเจอเนาะ เอาขึ้นเลยเด้อ
เจ็บคอมากเลย
น้อง โตที่สองตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวนี้
เริ่มมีปีกแล้วยามนี้เนาะตัวใหญ่เติบพี่น้อง
ตัวแม่
ตัวแม่
สบายดีพี่น้องได้สองตัวแล้วพี่น้อง
ได้สองตัวเลยพี่น้อง
เอาคือมีเข่าวะ
เขาคอยเอาไปเกลือปลาดิเขาเรือดิ ได้สองตัวแล้ว
มันเฮ็ดก็เอา
ยังย้ายกันไปหาพี่น้องหาจิโร่แน่หาเห็ดแน่พี่น้องเถื่อมี คำมีกับพอได้กินเฉยได้พี่น้อง เห็ดนี่ เบิ่งปลาพี่น้องปลาตัวไหนเห็ดเห็ดผึ่ง เลาะหาเบิ่งพี่น้อง เลาะหาเบิ่งมันสิได้หรือบ่ เลาะเบิ่งหาเห็ดเออแม่นบ่เห็ดนี่แน่เบิ่งไกล เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วแน่เบิ่งไกลแม่นละเห็ดนี่พี่น้อง เห็ดละโงกเจอแล้ว นี่พี่น้องเจอแล้วเจอแล้วเห็ดละโงก อ๋อดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มีดอกเดียวนี่บ่วะ นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เอาเลยพี่น้องเอ้ย หลีที่นี่ พี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่ง มาตื่มอีกพี่น้องมึงเถื่อมี เจออีกนะแม่พี่น้องได้ดอกเดียวมาดอกเดียวนี่บ่ รอหา หาอีกพี่น้อง มึงเถื่อจะเจอ ได้ดอกเดียวได้ดอกเดียว ได้ดอกเดียวนี่บ่เนาะ ป่าแถวนี้เคยออกหลายพี่น้อง เนี่ยเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เห็ดละโงกนี่นี่ พี่น้อง เห็ดอิหยังอันนี้พี่น้องบักใหญ่นี่ก็ มันเป็นเบื่อบ่วะบ่ฮู้คือกันอันนี้ก็ พี่เต้ก็บ่ถนัดเรื่องเห็ดแล้วก็เห็ดอีกพี่น้อง เห็ดอิหยังเด้อันนี้ก็ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มั่นใจพี่น้องเป็นเห็ดละโงกตัวนี้บ่มั่นใจสองเห็ดนี่จักเห็ดหยังดอกดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่นะ การกินบ่ได้อยู่พี่น้อง เก็บเบิ่งเก็บไปซื่อ เก็บเมียนก่อนพี่น้อง แต่หาได้ดอกเดียว หืม เห็นอยู่ เห็นแต่เห็ด โพดอันนั้นบ่เห็นปานใด โพดจิหล่อบ่เห็น ได้เฮ็ดสองสามดอกนะก็หาตื่มจักสิใส่แกงวะก็ได้ได้ได้ตื่มบ่
น่าก็ได้
เฮ็ดละโงกกับเฮ็ดอะไรเขาเอิ้นเฮ็ด
เฮ็ดเพิ่งวะ
เฮ็ดข่าบ่นี่ละโงก
เฮ็ดไข่นี่
เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่ละโงก
อันนี้เฮ็ด เฮ็ดละโงก
อืม
อืมได้พอเอาพอแกงใครนี่เนาะ
เออ เนาะ หารออีกบางเทื่อมีแถวพุ่น ออกเวลาเนี่ยก็บ่ได้ <laughs> รอหาอีกพี่น้อง
ข้าวเฮ็ดปวกได้ อีใจเฒ่านะจะเฮ็ดหยังวะหาเฮ็ดข่อยวะ
เออ
หาคุณ
บ่ทันเขาก็ดอก ทางเอามาแต่สวรรค์พี่น้อง มากับเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน อนามัยเฮือนซานแล้วก็ มาลองเบิ่งเฮ็ดพี่น้อง
หาเฮ็ดปวกนะ
เมื่อกี้ก็ได้เฮ็ดใหญ่สองดอกหันก็บ่กล้าจักเฮ็ดไปสั่ง
ปวดเหนียวดิ
เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วเฮ็ดละโงกละโงกเนาะอันน่ะ ละโงกเขาเอิ้นพี่น้องอันนี้ น้อยพี่น้องนี่ เฮ็ดละโงกน้อย พี่น้อง เจอแล้วหาเลาะหาพี่น้องนี่ งามพี่น้องตัวนี้เขาว่าแซ่บ เป็นเห็ดละโงกอันน้อย เห็ดละโงกแดงพี่น้อง แม่นบ่แดงหรือเหลืองแล้วก็คือเอื้อยเต้ๆเว้าให้ฟังตัวนี้แซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าตัวขาวอีก อ่าเบิ่งเลาะหาเบิ่งแทนพี่น้องเบิ่งจะเจออีก อันนี้ก็เห็ดละโงกพี่น้องเออเจอแล้วพี่น้องอันนี้เป็นไข่เลยพี่น้อง ไข่ละโงกเห็ดละโงกพี่น้องนี่ไข่ ไข่พี่น้อง <laughs> เราหาแถวนี้เบิ่งพี่น้อง เริ่มออกแล้วพี่น้องมื้อเช้านี่คงสิแตกออกคัก เฮ็ดก็ได้อยู่พี่น้อง ไปเบิ่งทางนั้นได้หยังแหน่พี่น้อง พุจิรอแต่โตแล้วจิรอ แม่นบ่เฮ็ดเนี่ยละโงก แม่นบ่แม่นบ่
แม่นไหมเฮ็ดละโงก
เฮ็ดละโงกเนาะนี่เนาะ เฮ็ดละโงก รอหาเจ้าผู้ พากันยังหาขุดจิรอแล้วก็หาเฮ็ดพี่น้องต่างออกกำลังกายอีก เจอโตๆแล้วก็จิรอนี่
เฮ็ดปวกกันเนาะ
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว เฮ็ดยัง
ปวกกันเนาะ
เฮ็ดปกกันน้อย พี่น้องได้อีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว เด้อมีแต่ตัวใหญ่เนาะช่วงนี้เนาะ ที่เขา ได้แล้วพี่น้องได้อีกแล้วตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เพื่อนเพิ่นก็นะพี่น้องโบกด้านอันนั้น ด้านเบื้องนี่พี่น้องถือว่าแล้วแล้วเขาว่าโบกทางนี้แล้ว ดังอัน เรือด้านเดียวพี่น้องข้างเบื้องนี้ แล้วก็โบก ก็สำเร็จเลยพี่น้องทางด้านนอก
เอานี่
บัดนี้ก็ไปเลาะไปเบิ่งเห็ดต่อพี่น้องป่าตัวน่ะบางทีได้แกงพี่น้อง ขุดจิรอหาหาเห็ดไปนำพี่น้อง ไปเจอเป็นพุ่มใหญ่ก็ดีจ้ะคุยคักพี่น้อง เพื่อที่ได้แกง แล้วพี่น้องคุมนี่ เจอบ่ บางทีก็ถึงงูแย่พี่น้อง ขุดไปขุดมาก็ แม่นบ่ เจอบ่ บ่แม่นบ่ ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ตามไปเรื่อยๆ ตามบ่ เจอบ่ เอาดีได้จักหน่อยเจออัน งูแนวอื่นได้จกคักจกแหน่ เนี่ยเจอแล้วโอ้ เซียนอีหลีพี่น้องเอ้ย
บางโตก็มีปีกบางโตก็บ่มี
มารวมกับโตมื้อน่ะเด้เฮาขุดเมียนน่ะขัวใส่กันเลยพี่น้อง
แล้วบ่มันกินที่รอ
ขุดไปเรื่อยๆมันจิรอพี่น้อง จิรอกับเห็ด <laughs> อันนี้หลายเติบแล้วป๊าดโตพี่น้องยุบยับยุบยับอยู่ มีตัวใหญ่ เห็ดก็สิปิ้งเอาพี่น้องเอ้ยได้บ่หลายก็
ได้แล้ว
ไต่ออกนำบ่
ได้
อ๋อยุบๆพี่น้อง
ได้หลายเติบพี่น้องกิโลค่ะ ได้ประมาณยี่สิบปลายสามสิบพุ่นละ
ไปใส่ตัวตัวในเฮือนเนาะ ป่นก็แซ่บเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้องวันนี้ก็มืดผ้ามืดพ้นพ้นสิตกเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อตอนนั้นเอา
นี่นะ
มาเด้อ
พ้นสิตกพี่น้องอ้นก็กับบอเต้ก็สิได้กลับก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสวัสดีเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี